ตอนความฝันอันมหัศจรรย์
วันนี้ไวโอเลตชวนลูน่าลูมาที่บ้าน เพื่อที่จะมาดูรูปครอบครัวของเธอ
ลูน่าลูดูสิพ่อฉันจับปลาได้ตัวใหญ่มากๆเลย
ฮะ
เจ๋งไหมล่ะ
ว้าวพ่อเธอเก่งจังเลย
นี่ดูนี่สิ
ฮะ ฮะ
นี่เป็นรูปครอบครัวเราไปเที่ยวกัน
ฮะ ดีจัง ฮะนี่ไวโอเลตทำไมไม่มีรูปเธอตอนเป็นเด็กๆเลยล่ะ
ตอนฉันเป็นเด็กเหรอ ขอดูก่อนนะ ในนี้ก็ไม่มีอ่ะ
เจอหรือเปล่า
ไม่เจอเลย
แปลกจังเลย
ไวโอเลต
ฮะ
แม่จะออกไปซื้อกับข้าวนะลูก
แม่คะแม่คะแม่รู้ไหมคะรูปตอนเด็กหนูอยู่ไหนอ่ะ
หืม รูปเก่าๆของลูกเหรอจ๊ะ เออนึกก่อนนะลูกไปดูในห้องลูกหรือยังอ๋อ แม่ต้องไปแล้วลูกไปหาเอาเองนะ
ค่ะแม่บ๊ายบายค่ะแม่
บ๊ายบายค่ะคุณนายเอลเฮ
เราไปหารูปกันเถอะ
อืม
รูปเหรอแล้วมันอยู่ไหนนะ มันอยู่ไหนเนี่ย
อันนี้หรือเปล่า ไวโอเลต
ฮะ นั่นไม่ใช่
ฮะ ไวโอเลตฉันหาไม่เจอเลย
ฉันก็ไม่เจอเหมือนกัน
เหนื่อยจังเรางีบสักหน่อยก่อนดีไหม
ก็ได้
เจ้านาย เจ้านาย เจ้านาย
ลูน่าลูตื่นเถอะเธอได้ยินเสียงไหม ฉันได้ยินบางอย่าง
นายท่าน
มึงพูดว่านายท่าน
เสียงใครพูดน่ะ
รูปอยู่ในนี้
นั่นใครอ่ะออกมานะ
อยู่ในกล่อง
ในกล่องเหรอ
ในกล่องเหรอ
รูปอยู่ในกล่อง
ฮะ
เจ้านาย เจ้านาย
ฮะ
ฮะนั่นใครพูดน่ะ
นั่นใครพูดอ่ะ
ฮะ ไวโอเลต ไวโอเลต
ลูน่าลู
ช่วยฉันด้วยไวโอเลต
ฮะ
ฉันติดนะ
อ๋อมาแล้วมาแล้ว
ช่วยด้วยไวโอเลต
มาแล้วอึด อึด
ย ไวโอเลตฉันว่าเราอยู่ในกล่องของเล่น
รูปอยู่นี่ มาทางนี้สิ
เสียงมาจากทางนั้นน่ะ
อ่ะงั้นไปดูกัน ฮึบ ฮึบ
มา
ฮะ ฮะนั่นรูปนี่นา
อ๋อจริงด้วย
ฮึบ ฮึบสูงอีกนิดลูนั่นลูเร็ว
สูงที่สุดได้แค่นี้ล่ะ
อ่ะ เกือบถึงแล้วฮึด ได้แล้ว ฮะอ่ะ
อ้า
อ่ะ
ระวังนะ
ฮึบ
โอ๊ย
ฮะ
ตอนเด็กๆเธอน่ารักมากเลยนะ
ฮะขอบใจจ้ะเอาไปจากที่นี่กันเถอะ ฮะ ลูน่าลูฉันเดินหน้าเอง
เออฮะ
ฮะ ฮะ ว้าย
ระวังตุ๊กตามีชีวิตนะเร็วหนีเร็ว
ฮะ ฮะฮะ
เร็วเข้า
เร็วเร็ว
อืม อ
เร็วเข้าไปข้างในเร็ว
ืม อืม อืม
มาทางนี้เร็วเข้า
อืม
ไวโอเลตไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไร ฮะ
อื
รีบหนีเร็วเข้า
ม
ไปเร็วเข้าไปทางนู้น
อืม อา
เร็วเร็ว เร็วเร็ว ฮะมันตามมาแล้ว ฮะ ทางตันน่ะ
อา อา
เร็ว ขึ้นไปข้างบน
ฮะ เร็วเข้าเถอะ
ป้าขึ้นไปเลย
อา
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
อา
เราปลอดภัยแล้ว
เย้
อ้า อ้าดีจังเลยเรารอดแล้ว ฮะ มันยังตามมาอีกอะ
อาอาอา
เร็วเข้า
อาอา
เข้าไปข้างใน
เฮ้ย
จับเอาไว้นะ เร็วจับให้แน่น
ไวโอเลตจับเอาไว้นะ
ลูน่าลู อยู่บนนี้ไม่มีทางขึ้นมาได้แล้ว ไม่เอานะ เราจะทำไงดี ฮะฉันรู้แล้ว คุณฮอคะช่วยปล่อยบันไดลงไปแล้วเตรียมจอด เอ๊ะ คุณฮอคะบินไปรอบๆเป็นวงกลม มันได้ผลบินไปเรื่อยๆเลยค่ะ ฮะ
ไวโอเลต ไวโอเลต เร็วลงจอดเร็ว ไวโอเลตไวโอเลตเธอไม่เป็นไรนะ ไวโอเลตขอบคุณพระเจ้าเธอไม่เป็นไร
ดูเหมือนตุ๊กตาไม่ได้พยายามทำร้ายเราเลยอ่ะ อีกอย่างเขาอาจไม่ได้แย่อย่างที่เราคิด
งั้นเราก็ควรแก้มัดเขานะ
เออ
เขาพยายามจะพูดอะไรอ่ะ
เจ้าแมวน้อยนะบอกว่ามันชอบรูปใบนั้นมากแล้วก็ไม่อยากให้พวกเธอเอามันไป
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ เราควรคืนเขาไป
อ่ะนี่ของเธอ
แล้วเจอกันนะเจ้านายน้อย
ขอบคุณ
คุณฮอบ๊ายบาย
ไวโอเลตไวโอเลต ไวโอเลต ไวโอเลตจ๊ะทำไมห้องลูกเละแบบนี้ล่ะ
ฮะ เราจะเก็บกวาดเดี๋ยวนี้ละค่ะ
เราจะเก็บกวาดเดี๋ยวนี้ละค่ะ
<laughs> ลูกนอนกันละสิ แล้วเจอรูปไหมจ๊ะ
เออไม่เจอค่ะแม่
แย่จังเลยอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อ ใช่แล้ว อยู่ในห้องแม่เองจ้ะ
ลูน่าลู
ฮะ
เมื่อกี้ฉันฝันแปลกมากเลยเราสองคนตัวเล็กจิ๋วเดียว
ว้าว เหลือเชื่อเลยไวโอเลตเล่าให้ฟังหน่อยนะ ฉันอยากฟังจะแย่อยู่แล้ว
ได้คุยกันตอนมื้อเที่ยงนะ
เออ
อืม หวัดดีเพื่อนๆ นั่นเป็นฝันที่น่าตื่นเต้นและมหัศจรรย์ว่าไหม เธอเคยฝันน่าสนใจแบบนี้บ้างไหม ลองเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังนะครับ แล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย ตอนป่าน่ากลัวจัง
วันนี้อากาศดี เด็กๆกำลังเล่นอยู่ในทุ่งหญ้า
ติ๊กกี้ให้ฉันเล่นว่าวด้วยดิ
รอฉันด้วย
เก่งจริงจับให้ได้ด
ฉันเหนื่อยแล้ว
ิ
ฮะ ลมแรงจังเลยอ่ะ
ฮะฮะฮะโอ้โอ้โอ้
เจ้าชายติ๊กกี้ เจ้าชายติ๊กกี้กำลังขึ้นไปสูงแล้วฮะ
ฮะ
โอ้
เจ้าชายติ๊กกี้
อาอา ออี
ได้ตัวแล้ว จับได้จับได้
อา อา เจ้าว่าวน้อยเจ้าว่าวน้อยกลับมาก่อนเจ้าว่าวน้อย
ฮะ ฮะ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 เออฮะ
มันไปแล้วอ่ะ
ไปไม่ได้แล้วนะ
ใช่แล้ว
มีอะไรเหรอ
มีว่าวอยู่ตรงนั้นน่ะ
นายจะบอกว่าไม่เคยได้ยินเรื่องป่านั่นเหรอในนั้นมีต้นไม้แปลกๆนานมาแล้วมันเคยเป็นสีเขียวเหมือนต้นไม้ต้นอื่นๆแต่แล้วใบร่วงตายทั้งต้นและตั้งแต่นั้นมาก็มีเสียงร้องโหยหวนน่ากลัวดังออกมาจากมันด้วยนะ
เออเออ เออไบร
น่ากลัวสุดๆเลย
โอ้โถเอ้ยติ๊กกี้เลิกหลอกแบมเบิลได้แล้ว
มันเป็นเรื่องจริงนะ
ใช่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 
ตอนกลางคืนเสียงเหมือนอสูรร้องคราง
ฉันกลัว
ใจเย็นๆนะแบมเบิลเรื่องแบบนั้นนะไม่มีจริงหรอกโถไร้สาระ
ฉันกลัว
ฮะเหมาะกับนายแล้ว บาบูไปกันเถอะ
บลายนายคิดว่าติ๊กกี้พูดเรื่องจริงไหม
อืม ไม่มีทางหรอก
บรายแบมเบิ
แม่
ล
แม่ครับ
ครับ
<laughs> ไงจ้าเด็กๆทางนี้จ้า
แม่ครับ
แม่ครับ
<laughs>
แม่ครับ
แม่ครับ
อืมวันนี้แม่เก็บแครอทมาแบมเบิลลูกช่วยเอาไปให้ไวโอเลตทีได้ไหมจ๊ะ
ได้ครับได้ครับ
อืมเก่งมากจ้ะลูกอ่ะ
อ่าบัมเบิลให้ฉันทำให้ไหม
เออไม่เป็นไร ฉันทำเองได้
อ้อ
ฮะฮะเจ้าผีเสื้อ เฮ้ย ฮะอ๋อ เฮ้ย เจ้าผีเสื้อ ฮะ อะไรอะ ฮะ ฮะ อ้า เราต้องกล้าหาญสิ แล้วเอาแครอทไปส่ง ฮะ ไม่รู้ว่าต้นนี้หรือเปล่าที่ติ๊กกี้พูดถึงน่ะ ฮะ มีใครอยู่ไหม สวัสดี อะ เฮ้ย ติ๊กกี้ชอบหลอกเราอยู่เรื่อยเลยอะ ใครอะ นั่นใครอะ แม่ครับ ไวโอเลต ไวโอเลตเธอต้องช่วยฉันนะ รีบปิดประตูเร็ว
ฮะ เอ๊ะ แบมเบิลท่าทางเหมือนเธอกลัวมีอะไรเหรอ
ฉัน ฉันควรจะเอาแครอทมาให้มากกว่านี้ นี่เป็น นี่เป็นแค่ที่เหลือ นอกนั้นถูกปีศาจกินหมดแล้ว
ปีศาจเหรอ <laughs> โธ่เอ้ยแบมเบิลไม่มีปีศาจอะไรนั่นหรอกนะ
ฮะ มีจริงๆนะ ฉันได้ยินเสียงร้องของมันในป่า
ฮะ มาแล้วค่ะสักครู่นะคะ เอ๊ะ อืม
เอ๊ะ <laughs> ฉันเองบาย
อะ ฮะเธอก็เอาแครอทมาให้ฉันเหมือนกันเหรอไบร
ฮะ ใช่แล้วล่ะ
ไบรท์ติ๊กกี้ไม่ได้โกหกนะ มีปีศาจอยู่จริงๆ นายเห็นหรือเปล่า
อืม ฉันเห็นแค่แครอทที่นายทำตกอ่ะ
ฉันบอกเขาแล้วว่าไม่มีปีศาจแบมเบิลเธอแค่หลอกตัวเองให้กลัว
ฮะ แต่ฉันรู้อะฉันได้ยินบางอย่างในป่านั่นนะมันเป็นเสียงแปลกๆมากเลยอะ
ฮะ อาจจะเป็นเสียงลมในต้นไม้ แบมเบิลนายคิดมากเกินไปแล้วนะ
อืม
อืมอ๋อ
ไวโอเลตเราต้องกลับบ้านก่อนนะ
อืมจ้า
แบมเบิลเอาตะกร้ามาแล้วก็ไปกันเถอะ
อ๋อ ฮะอ๋อตะกร้าอยู่ไหนนะ บลายเรากลับบ้านทางอื่นดีไหมอ่ะ
ไม่ต้องห่วงหน้าแบมเบิลฉันอยู่กับนายนะมาเถอะนะ แบมเบิลดูสิหน้าตะกร้าเราอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวสิบลาย
แบมเบิลมาช่วยฉันหน่อยเด้ ไม่ต้องกลัวมานี่เราเข้า เฮ้ยจับได้แล้ว ไง
ฉันตาบอดแล้ว ปีศาจจับฉันได้แล้วใครก็ได้ช่วยด้วยช่วยฉันด้วยบลายแม่ครับ บลาย
แบมเบิลอย่าร้องดินายต้องกล้าหาญดูสิที่นี่ไม่มีปีศาจสักหน่อยไม่เห็นเป็นไรเลย
บลายบลายฟังสิ
แบมเบิลนายแค่ทำให้ตัวเองกลัวนายยังกลัวอยู่อีกเหรอไม่มีปีศาจสักหน่อยดูสิ
นายแน่ใจนะ
แน่สิต่อให้มีปีศาจฉันก็ไม่กลัวมันหรอกเหงอะ
อ้าวปีศาจปีศาจร้าย
แบมเบิล เงือบางทีเขาอาจจะพูดถูกก็ได้ แบมเบิลคอยฉันด้วย
มันตามเรามาแล้ว
คอยดูนี่นะ
ฮะ
ฮะ
อยู่ไหนเอออยู่นู่น ฮะ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ
มี
ฮะ
มีปีศาจอ่ะ
ฮะ
มันอยู่ข้างต้นไม้แห้งๆนั่นน่ะ
ฉันก็บอกแล้วว่ามีปีศาจ
ฉันไม่เชื่อหรอกนะ งั้นก็พาฉันไปดูดีไหม
เราไม่กลับเข้าไปหรอก
ไม่เอาไม่เอา
ไปกันเถอะนะเราไปหลายคนมันจับเราไม่ได้แล้วแบมเบิลบาบูไปกันเถอะเร็วเข้า
ฉันจะไปตามโค้ชแม็กนะ
ฉันควรทำไงดีอะอยู่คนเดียว
แบมเบิลเร็วเข้า
คอยด้วย
ฮะเฮ้ยแบมเบิล ฮะ มันอยู่ไหนอะ
อยู่ในต้นไม้ที่ถูกสาปนั่นน่ะ
เฮ้ยมาเถอะมาเถอะมา
มันทำเสียงวูวูวูน่ากลัวแบบนี้
ฉันอยากเห็นปีศาจตัวนี้หน้าตาเป็นยังไง
เดี๋ยวซิวิก
ปีศาจอยู่ในนั้นหรือเปล่าปีศาจ
ปีศาจ
ไม่อยากเชื่อว่าพวกนายจะเชื่อ
เฮ้ยวิกอย่าทำให้เรากลัวแบบนี้
ที่นี่ไม่มีปีศาจหรอกนะ
ปีศาจมา
นี่รอฉันด้วย เฮ้ยเฮ้ยไว้เฮ้ยโค้ชแม็ก
เอ๊ะเด็กๆเอามาทำอะไรกันที่นี่
ที่นั่นมีปีศาจครับ
ครูครับระวังนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยมันมาอีก
เออเออ
เออเอาอีกแล้วอ่ะ
แล้วเอาอีกแล้ว
เออเออ อ๋อ อืม เด็กๆมานี่เดี๋ยวสิ
ฮะ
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 เออ
ครูรู้ว่ามันคือเสียงอะไร ดูสิ
ฮะ
เห็นรูในต้นไม้พวกนี้ไหม พอลมพัดเข้าไปในต้นไม้มันจะพัดผ่านทางรูเหล่านี้ทำให้เกิดเสียงวู่วู่เหมือนฟลุตไงล่ะ
ฮะ
ฟรุตยักษ์นั่นเหรอครับ
ฟรุตเหรอ
เหรอ
เหรอ
ใช่แล้วล่ะ
หืมฮะ
เออเออเด็กๆไม่ต้องกลัวนะเชื่อครูสิทุกเสียงที่เกิดย่อมมีเหตุผลมามาดูกัน
ฮะโอ้ ฮะ
หืม นี่มันอะไรเนี่ย
ฮะอะไรเหรอครับ
ข้างบนนั่นน่ะ
ฮะ
ฮะนั่นมันฮะไบรท์ดูสิ
ฮะ
นั่นไง
อืมเฮ้ย
ฮะ
นั่นว่าวนี่
ขึ้นไปเลยไม่ต้องกลัว
ครับ ทีนี้เราจะได้ว่าวคืนแล้ว ได้แล้วล่ะ
เป็นไงล่ะทีนี้ทุกคนก็เรียนรู้กันแล้วใช่ไหม
ฮ่า อืม
รู้แล้วครับ หวัดดีเพื่อนๆโลกเรามีอะไรแปลกๆและน่ากลัวเยอะแยะแต่ไม่ต้องห่วงนะครับมันจะทำให้เรามีโอกาสเรียนรู้สิ่งใหม่ๆแล้วให้คุณพ่อคุณแม่ฟังด้วยนะครับบ๊ายบาย